เด่นสุขเจริญพรศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ติดตามช่องอาตมาภาพ หลวงตาลือ จะที่ช่วยทำภาคพื้น สิเป็นพญาสิเป็นสุภาษิตทำตรงเตง ที่นักปราชญ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแต่งไว้สร้างไว้ เห็นก็มาบอกเล่าให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชน คือว่าน่ะส่องธรรมะสิหาผู้เบิ่งก็ยากสิหาผู้ส้มก็ยาก มีคนดูสัก 20-30 คนก็ดีใจแล้ว มีคนกดติดตาม 400-500 คนก็อนุโมทนาสาธุ ว่าเป็นช่องธรรมะไม่ใช่ช่องสนุกสนานเฮฮา ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่กดติดตามอาตมาภาพ มันค่อยบึงอยู่เรื่อย ให้แรงจิตแรงใจก็อนุโมทนาเนาะ การทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ชีวิตของเราเราต้องรักษาเอง ชีวิตของเราใครบงการชีวิตเราไม่ได้ จะดีจะชั่วก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวเราทำ จะสูงจะต่ำก็ขึ้นอยู่กับที่การเราทำตัว มันบอกไว้เฮาสิมีโศกมีไส้ขึ้นอยู่กับเฮา รักอนาคตรักชีวิตอันมีค่า อย่าติดยาติดอบายมุขจะสุขใส แม้บุหรี่ก็ไม่ควรล้วนเป็นภัย เจ้ายาอียิ่งร้ายภัยมากมี ส่วนมากลูกหลานของเฮาเยาวชนติดบาดติดยาหลาย บ่ว่าแต่เยาวชนแม้อายุ 60-70 ปี เป็นแม่เป็นพ่อก็ยังติดยา ช่วงนี้ยาอาละวาดยาบ้าเยอะ ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่ว ไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าเด็กติดกันไปหมด เอาธรรมะพระศาสดามาใช้บ้าง ช่วยเสริมสร้างชีวีมีศักดิ์ศรี มีเหตุผลอย่าใฝ่ต่ำเร่งทำดี คิดสิ่งที่ช่วยชีวีอย่าติดยา เห็นข้าวแล้วก็เอาธรรมดาโลกของปัจจุบันเนาะ สร้างบุญสร้างกุศลไว้ใจสิเป็นสุข วันใหม่ปีใหม่ก็หมุนเวียนมาแล้วสิ่งที่ผ่านก็ผ่านไป เร่งสร้างวันนี้ให้ดีจิตใจเราก็จะได้เป็นสุขด้วยบุญด้วยกุศล สะสมไว้ซึ่งคุณงามความดีของเรา สะสมบุญบุญก็ให้ใจเป็นสุข สะสมบาปบาปให้ทุกข์ปลุกเศร้าหมอง สะสมดีผลก็มีดีคุ้มครอง สะสมชั่วชีวิตต้องมองหมุนเอ่ย อย่าดูถูกเวรกรรมว่าทำน้อย จะไม่ด้อยตามต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับชายชน ย่อมเปี่ยมล้นด้วยอุกทกที่ตกลง อันนักปราชญ์สะสมบุญบ่มบุญน้อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคง บุญจะส่งพบสุขพ้นทุกข์เอ่ย นี่ท่านบอกไว้สร้างบุญสร้างกุศลก็เหมือนเราฝากอริยทรัพย์ไว้ ฝากความดีไว้ มันทำทานคือบันไดไปสวรรค์ จะสุขสันต์สวยดีต้องมีศีล จะสุขใจภาวนาเป็นอาจิน ลดละสิ้นเพ่งไปจะได้ญาณ ขั้นต่อไปจิตใจจะหยุดนิ่ง ไม่ไหวติ่งแน่วแน่แผ่ประสาน วิปัสสนาลดตัณหาอุปาทาน ปรงสังขารไม่ยึดติดไปนิพพาน นี่เพิ่นบอกไว้ก็ถือว่า เป็นแนวทาง เป็นการสะสมสิ่งคุณงามความดี ที่นักปราชญ์บัณฑิตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกไว้ ก็เลยมาเล่ามาบอกกล่าวแก่พุทธชนเรื่องสร้างคุณงามความดีอย่างที่อาตมาพูดชีวิตของเราจะสูงจะต่ำ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราทำตัว กรรมจะมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรากระทำ ฝากคุณโยมไว้ หวังสิ่งใดก็จะได้ดังใจหวัง กุศลจิตมีพลังเสกสรรหา สมาธิตั้งมั่นเกิดปัญญา ได้วิชาทำลายทุกข์สุขอานันต์ ทุกเวลานาทีที่ผ่านไป เราทั้งหลายกำลังทำกรรมใดอยู่ ใช้เวลานั่งคิดพินิจดู ยามชีพอยู่ใหญ่ไม่ทำแต่กรรมดี มันบอกไว้สะสมบ่มบารมีไปถึงบุญถึงกุศล ที่เฮา สะสมความงามความดี ความสุขความเจริญการก้าวหน้าทำการทำงาน มิตรภาพหลายอย่างก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวในชีวิตของเฮา อันผลทานการกุศลควรทำเถิด เราตายเกิดชาติไหนๆไม่มองสี รูปจะสวยรวยทรัพย์ปัญญามี เป็นคนดีพร้อมได้ทั้งกายใจ พ้นกระเทยเบยบ้าหูตาหนวก อีกจำพวกเดินไม่รอดไปทางไหน น่าสมเพชเวทนาน่าน้อยใจ บุญทำไว้ช่วยอุดหนุนช่วยค้ำชู การเกิดแก่เจ็บตายให้สำนึก ควรสำนึกเอาไว้ให้ทุกผู้ ทั้งเศรษฐียาจกทาสปราชญ์วิญญู ใครจะอยู่พ้นตายนั้นไม่มี นี่เพิ่นบอกไว้ความตายมันแขนข้อทุกบาดยางเนาะ เมื่อตายแล้วก็เวียนเกิดกำเนิดใหม่ ท่องเที่ยวไปในสงสารหมดทางหนี ตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายแต่ละที จะเกิดดีตายดีอยู่ที่กรรม ถ้าทำดีบุญมีกุศลช่วย เอื้ออำนวยกุศลชุบอุปถัมภ์ พ้นเป็นเปรตสัตว์อสุรกายกุศลนำ ช่วยค้ำจุนสู่สวรรค์พระนิพพาน ถ้าทำชั่วจะพาตัวไปสู่ทุกข์ เข้าบ้านบุกในนรกแดนสถาน ต้องทนทุกข์เวทนาสุดประมาณ ขอเชิญท่านชายหญิงสร้างความดี ความดีสะสมไว้ถึงบุญถึงกุศลเนาะ อันศีลทานภาวนาอุตสาห์สร้าง มันปล่อยวางสังขารในทุกที่ สุขสมุทุกสมุทัยนิโรธมรรคท่านทรงชี้ หนทางนี้ใครเดินอยู่สู่นิพพาน จะช้าเร็วอยู่ที่สร้างการกุศล บำเพ็ญตนภาวนากับกรรมฐาน ละกิเลสตัณหาอุปาทาน จิตฟุ้งซ่านใจเศร้าหมองอย่าให้มี เอาศีลธรรมถือประจำในชีวิต บำเพ็ญจิตปล่อยวางเข้าทางหนี ตัวกิเลสโลภโกรธหลงอย่าให้มี ทั้งหมดนี้ท่านชี้ไว้ในพระธรรม ธรรมนี่แลดูแล้วแต่ ท่านจะคิด กระแสจิตของท่านนั้นสูงต่ำ ขั้นสูงต่ำ ท่านจะเชื่อหรือไม่บุญบาปกรรม เชิญท่านทำกรรมนั้นของท่านเถิด อนุโมทนาสาธุ